สวัสดีครับ พบกับช่องแม่ลูกอ่อนดั้มซิ่งมื้อนี้มารีวิวรถไถ <laughs> ฟอร์ด เก๋ากึก เก๋าแต่เร้าใจว่าเพิ่นว่าโอ้แรงได้รุ่นนี่ เคยมีอยู่รุ่นนี่ ที่3 6006ธรรมดาแล้วครับ ขี้หูขี้ตาเป็นของธรรมชาติถ้าบ่เยื่อมบ่หยังเขาเบิ่นฟอร์ดครับสายาเพิ่น รุ่นนี้เนี่ยโอ้ลมไม่ลมไหล คักเด้อเนี่ย ช่วงนี้ก็ราคาบ่แพง แต่ว่ายามซ่อมก็พอได้อยู่แต่ว่าราคาซื้อน่ะเวลาบ่แพง แต่ยามซ่อมนี่บ่ต้องห่วง <laughs> ซ่อมแพง
น้ำสอบนี่หลาย
ซื้อมาเศร้าไปปลายๆได้อคันนี้ครับมาเห็นเพิ่นซื้อมาเพิ่นว่าเลย มาผ่านมาเลยมารีวิวซะเนี่ย ฟังเสียงด้วยเสีย ติดให้ลูกไอ้ลูก อัน FC ฟังด้วยซื้อมาราคาบ่แพงเนี่ยราคาเศร้าเนี่ยรถเนี่ย ฟังเสียงด้วย เป็นจั่งใด อ้าว กะ เสียงเคียงกับประมาณ 70% บ่ร้อยปานใด ก็พอได้อยู่ บ่อายปานใดดอกเนาะ ฟังเสียงเคียง ก็พอได้กินกับลาบไก่อยู่ข้าวคั่ว <laughs> ก็ธรรมดาครับของราคาถูกพี่น้อง
ธรรมดา
ไม่มงไม่มียกขึ้นนี้แล้วล่ะไม่มีดยกหนีวะ ว้าตรวจจัด หางหมู อ้าว ปั๊มคนนี้ปั๊มดีอยู่ดอก ปั๊มดีอยู่ดอกไฮโดรลิกมัน 6,600ปั๊มดีอยู่ ฟังเสียงว่าวบาลานเซอร์ก็ดังแน่ ธรรมดาใส่ลงไป คอยแก้ไขไปเรื่อยๆ โอ้ขึ้นดีอยู่โอ้พุ่นน่ะซัดดงๆขึ้นนี่แล้วค่อยขึ้นเรื่อยๆ ใส่ได้อยู่ดอก ราคานี้เนาะ เฮ็ดลงไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนตะกี้ก็มีแต่รถไถฟอร์ดนี่ละ ดันดิน อยู่ป่าปลูกอ้อย แต่งดีๆก็ใช้งานลงไป ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ พระ ในช่องเมลวันดั้มซิ่ง แมงป่องเขียว <laughs> ฟอร์ด สุดยอด อึด เนี่ย ใส่ ยู้ไม้ยู้ไหล โอ้ คักครับพี่น้อง สวัสดีครับ